สี่สิบ แล้วเป็นยังไง ร่างกายจะแข็งแรงไหม จิตใจจะไหวไม่ไหว ใจเย็นๆ ไม่เห็นต้องตกใจ ก็ สี่สิบ แล้วไงไม่เห็นต้องแคร์ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ กฤต กฤตภาส ศักดิฐานนท์นะครับ กับรายการ สี่สิบ แล้วไงนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็เป็น อี พี ที่สอง แล้วนะครับ หรือว่าตอนที่สองของรายการ สี่สิบ แล้วไง ซึ่งวันนี้เราจะมาเฉพาะเจาะจงพูดถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเราที่จะเริ่มสังเกตเห็นได้ในวัย สี่สิบ ครับ คราวที่แล้วนะครับ เราพูดถึงที่มาที่ไปของการทำรายการนี้นะครับ ว่ามาจากเหตุผลว่าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวัย สี่สิบ ไปคร่าวๆนะครับ โดยพูดถึง สี่ เรื่องนะครับ อย่างแรกพูดถึงว่าคนที่เข้าสู่วัย สี่สิบ เนี่ยจะมีภาวะที่เรียกว่าอ้วนง่าย ก็คือน้ำหนักตัวมากขึ้น น้ำหนักขึ้นได้ง่าย แต่ว่าลงยากนะครับ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากประสิทธิภาพในการเผาผลาญพลังงานที่ลดลงนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ก็เป็นเรื่องของอาการขี้หลงขี้ลืมนะครับ คือมีความสามารถในการที่จะจดจำอะไรได้น้อยลง โดยส่วนตัวนะครับ ผมผมเองก็ผมยังไม่สามารถที่จะตรวจจับได้ว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถทางการใช้เหตุผลหรือว่าตรรกะเนี่ยน้อยลงหรือเปล่า เท่าที่สัมผัสก็เหมือนกับว่าจะยังไม่ได้น้อยลงนะครับ คือรู้สึกว่าไม่ได้มีความแตกต่างมากนัก แต่ว่าที่ผมไปค้นคว้ามาจากแหล่งต่างๆ เขาบอกว่าก็จะมีความสามารถในการใช้เหตุผลน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ทางนี้ก็เนื่องจากว่าความเปลี่ยนแปลงของสมองเรานะฮะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็ยังไม่ถึงขนาดเป็นวัยชรานะครับ พอถึงวัยชราแล้วก็อาจจะพบเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็อาจจะต้องอาศัยช่วงเวลามากกว่านี้ อาจจะเป็นอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เราก็ต้องติดตามดูกันไป แต่ว่าสัญญาณอาจจะเริ่มปรากฏให้เห็นได้ในบางคนตั้งแต่วัย สี่สิบ แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องบอกกันไว้ก่อน เพื่อที่จะได้มีโอกาสที่จะสังเกตนะครับ แล้วก็รับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่สามก็คือเรื่องของร่างกายที่ฟื้นตัวได้ยากขึ้นนะครับ นอกจากจะฟื้นตัวได้ยากขึ้นแล้วนะครับ เราก็ยังมีกล้ามเนื้อที่ลดลงด้วยนะครับ กล้ามเนื้อนี่ก็จะสร้างขึ้นได้ยากขึ้น แต่ว่าเวลาที่หายไปเนี่ยก็จะสูญเสียไปได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม อย่างที่สี่ก็คือเรื่องของส่วนสูงนะครับ มีการศึกษาพบว่าคนที่อายุมากๆเข้าเนี่ยวัย สี่สิบ แล้วเนี่ยก็จะตัวเตี้ยลงนะครับ แล้วก็อาจจะหลังค่อมมากขึ้นด้วย จะเห็นได้ชัดในคนวัยชรานะครับ หกสิบ ปีขึ้นไป เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยน่าจะเห็นได้ชัดแล้ว แต่ว่า สี่สิบ ปีเนี่ยยัง ยังเห็นไม่ชัดหรอกครับ แต่ว่าถ้าเราจะหาจุดตั้งต้นเนี่ยว่าความเปลี่ยนแปลงนี้ อาจจะพอสังเกตเห็นได้หรือว่าเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่เราก็อาจจะจำเป็นจะต้องมาสังเกตตั้งแต่ในช่วงอายุ สี่สิบ แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ สี่ อย่างที่ผมได้พูดไปในคราวที่แล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงความเปลี่ยนแปลงอื่นๆนะครับ ทั้งเจอกับตัวเองแล้วก็ไปค้นคว้ามานะครับ ซึ่งผมก็ค้นคว้ามาจากหลายๆที่นะครับ จากหลายๆเว็บไซต์หลายๆบทความเลย ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาต่างประเทศนะครับ ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็เหมือนจะเป็นต้นฉบับของภาษาไทยที่เราใช้กันอยู่ด้วยเอาที่ฉบับภาษาไทยที่ใช้บ่อยๆ ที่ผมใช้อ้างอิงมากหน่อยนะครับ ในครั้งนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากในเว็บไซต์ของกระปุก ดอท คอม นะครับ ซึ่งเขาก็รวบรวมกันไว้เยอะถึง ยี่สิบห้า รายการเลยทีเดียวนะครับ ผมก็จะหยิบยกมาบางอย่างรวมกับสิ่งที่ผมเจอด้วยตัวเองนะครับ รวมๆกันเข้าก็จะยกมาสักประมาณ ยี่สิบ อย่างนะครับ ถ้างั้นเราก็มาต่อกันจากคราวที่แล้วเลยนะครับ คราวที่แล้วพูดกันไป สี่ อย่างนะครับ คราวนี้ก็อย่างที่ห้านะครับ อย่างที่ห้าเราจะพบกับความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอีก ความเปลี่ยนแปลงที่พบได้ในวัย สี่สิบ นะครับ อาจจะก่อนหน้านี้หรือหลังจากนี้นะครับ ก็อย่างเช่น ประสิทธิภาพในการมองเห็นเนี่ยก็จะลดลงนะครับ สายตาเนี่ยจะยาวขึ้น ใครที่เป็นคนสายตาปกติเนี่ย สายตาก็จะยาวขึ้น แต่ถ้าใครที่เป็นคนสายตาสั้น พอสายตายาวขึ้นแล้วสายตาอาจจะกลับมาเป็นปกติก็ได้ <laughs> นะครับ ก็คือมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านสายตานะครับ กลุ่มแรกๆที่ผมจะพูดถึงเนี่ย ผมจะพูดถึงในส่วนของประสาทสัมผัส ประสาทสัมผัสของเราที่มีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เรียกได้ว่าถดถอยลงนะครับ ประการต่อมาก็จะเป็นเรื่องของหูนะครับ คือความสามารถในการได้ยินของเราเนี่ยก็จะน้อยลง แต่ยังไม่ถึงขนาดหูตึงนะครับ ไม่ค่อยได้ยินเลย หูตึงเนี่ยน่าจะไปปรากฏเด่นชัดในวัยชรา แต่ว่าเราควรจะเริ่มสังเกตตัวเองได้ตั้งแต่จุดนี้แหละครับ จุดวัย สี่สิบ เนี่ย บางคนก็อาจจะได้ยิน ได้ยินเสียงต่างๆเนี่ยได้น้อยลงนะครับ คือไม่ ไม่ว่องไวชัดเจนเหมือนกับสมัยหนุ่มๆ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของประสาทสัมผัสในการรับกลิ่นแล้วก็รสเนี่ยก็จะเสื่อมลงนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรสเค็มกับรสหวานเนี่ยจะสังเกตได้ก่อนเลย แล้วผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นมากกว่าผู้ชายด้วย อืม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะไม่ทันได้สังเกต แต่ว่าสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชฟนะครับ เป็นแม่ครัวพ่อครัวหรือว่าจะเป็นคนซึ่งจะต้องทดสอบรสชาติอาหารเนี่ย การที่เรามีประสาทการรับกลิ่นและรสเสื่อมลงเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากนะครับ เราจะเห็นได้ว่าคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะทานอาหารรสจัดกว่าเดิม โดยที่เจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ เช่นอาจจะปรุงเค็มกว่าเดิมหรือหวานกว่าเดิม แล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเค็มมากนักหรือว่าหวานมากนัก รวมทั้งกลิ่นด้วยนะครับ กลิ่นนี่อาจจะรุนแรงมากขึ้น แต่เจ้าตัวก็อาจจะยังไม่รู้สึกว่ากลิ่นมันแรง ในขณะที่คนรอบๆรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันกลิ่นกลิ่นแรงจังเลยนะครับ ผมเคยดูหนังสารคดีเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่อง Jiro Dreams of Sushi นะครับ เป็นเรื่องของเชฟทำซูชินะครับที่อยู่ในโตเกียวนะครับ แล้วก็ได้ได้มิชลินสตาร์ระดับสามดาวนะฮะคุณจิโร่นี่ก็อายุมากแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงรักษาความสามารถในการทำอาหารนะครับทำซูชิได้อยู่ในระดับสูงมากนะครับ คุณจิโร่นี่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการทำซูชิเลย เป็นมือทำซูชิอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ยังมีประสาทสัมผัสทางด้านการชิม แล้วก็การได้กลิ่นเนี่ยที่ดีอยู่นะครับ คุณจิโร่เขาก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในการที่ เชฟเนี่ยจำเป็นจะต้องรักษาประสาทสัมผัสพวกนี้เอาไว้นะครับ เพื่อทำให้ ระดับหรือว่าความสามารถในการทำอาหารของเขายังอยู่ในระดับที่ได้มาตรฐานอยู่เสมอนะ ความเปลี่ยนแปลงข้อต่อมานะครับก็คือ เรื่องของเส้นประสาทฟันเนี่ยก็จะหดตัวนะครับ ก็จะมีอาการเสียวฟันเจ็บฟันน้อยลงนะครับ แล้วก็ ข้อต่อมาเนี่ยคือจะมีอาการฟันผุกร่อนด้วย คือถึงแม้ว่าเส้นประสาทฟันเนี่ยจะหดตัวแล้วเราจะมีอาการเสียวฟันเจ็บฟันน้อยลงนะครับ แต่ว่าฟันของเราก็ไม่ได้แข็งแรงนะครับ ฟันของเราก็มีการผุกร่อนมากกว่าสมัยที่เราเป็นหนุ่มๆสาวๆ ตอนที่เราเป็นหนุ่มๆสาวๆเนี่ยฟันของเราจะแข็งแรงกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของสมรรถภาพทางเพศนะครับ เรื่องของความต้องการต้องการทางเพศเนี่ยก็จะลดลงทั้งผู้ชายและผู้หญิง ในผู้หญิงเนี่ยก็จะ เกิดภาวะที่มีบุตรได้ยากขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับขนในที่ต่างๆเนี่ยก็จะมากในที่ที่ไม่ควรจะมาก แล้วก็อาจจะน้อยลงในที่ที่เราไม่อยากจะให้น้อยนะครับ อย่างเช่นผมบนหัวนะครับ ผมเนี่ยก็จะบางบางลงทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลย ในผู้หญิงเนี่ยอาจจะบางลง แต่ว่าเห็นไม่ชัด แต่ในผู้ชายเนี่ยอาจจะบางลงจนถึงขั้นเป็นหัวล้านเลยก็ได้นะครับ บางคนหัวล้านก่อนอายุ สี่สิบ อีกคือ สามสิบ กว่า ก็เริ่มที่จะล้านแล้วนะครับ ในบางบางจุดเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ขึ้น แต่มันก็ขึ้น เช่นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะมีขนขึ้นในใบหน้าหรือในจุดต่างๆที่ไม่ต้องการ ในขณะที่จุดอื่นๆนะครับ อย่างเช่นจมูกเนี่ยขนจมูกก็อาจจะมีมากขึ้นยาวขึ้นนะครับ เรื่องของท้องนะครับ ท้องเราก็จะมีอาการท้องผูก แล้วก็อาจจะมีอาการท้องอืดนะครับ คือมีกรดในกระเพาะอาหารมาก ที่เห็นเด่นชัดอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือผิวพรรณ ผิวพรรณเนี่ยก็จะมีริ้วรอยง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มากขึ้น มีฝ้า มีกระ มีจุดด่างดำ แล้วก็มีปัญหาผิวแห้งผิวแตกได้มากขึ้น อันนี้ก็อาจจะสามารถสังเกตเห็นได้มาตั้งแต่ตอนอายุ สามสิบ กว่าแล้วล่ะครับ ดังนั้นคนในวัยนี้ก็จำเป็นจะต้องรักษาผิวพรรณนะให้พิถีพิถันกว่าเดิมนะครับบางคนก็จะมีปัญหาผมหงอกตั้งแต่วัยนี้แหละครับ จะมีปัญหาผมหงอกมากๆเนี่ยจะมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ด้วยนะครับ บางคนก็ สี่สิบ กว่าแล้วยังไม่มีวี่แววว่าตัวเองจะผมหงอกเลย แต่ว่าบางคนอาจจะเริ่มหงอกมาตั้งแต่ สามสิบ แล้วก็ได้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีอาการเวียนหัวด้วยนะครับ บางคนก็อาจจะเวียนหัว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับสุขภาพเลย ถ้าเป็นคนที่มีการดูแลรักษาสุขภาพได้ดีอยู่แล้ว ฟิตอยู่แล้วนะครับ อาการพวกนี้ก็จะน้อยนะครับแต่คนที่อ่อนแอนะครับ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย การกินการอยู่ไม่ค่อยดีเนี่ย อาการต่างๆนี่จะเกิดขึ้นเห็นได้ชัด แล้วเพื่อนผมหลายคนเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตก็จะเห็นมาตั้งแต่ตอน สามสิบ ละ สามสิบ กว่าๆ อย่างอื่นนอกเหนือไปจากนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของอาการปวดไขข้อนะครับ ปวดไขข้อต่างๆ ตั้งแต่ข้อแขนข้อมือข้อเข่านะครับ ผมไม่ค่อยเจอปัญหานี้กับพวกกลุ่มคนที่เป็นนักวิ่งเท่าไหร่ คนที่ผมรู้จักในแวดวงวิ่งเนี่ยไม่มีค่อยมีใครมีปัญหาเรื่องนี้เลย คนที่ไม่วิ่งอาจจะมี กับรู้สึกว่าเขามีแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากจะมาวิ่งด้วยเพราะเขามีปัญหาเรื่องนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วการวิ่งเนี่ยถ้าเราดูแลตัวเองดีๆนะครับ คือเป็นการวิ่งอย่างมีความรู้เนี่ยเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับข้อเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่ผมเห็นได้อย่างเป็นรูปธรรมเลยคือหมอเสถียรนะครับ หมอเสถียรซึ่งเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องข้อนะครับเขามาวิ่งมากๆเข้าจนถึงขั้นเป็นนักวิ่งทีมชาติเลย นักวิ่งมาราธอนทีมชาติ แล้วก็หายจากอาการพวกนี้ได้นะครับ ลองเข้าไปสืบค้นเรื่องนี้ดูนะครับ ช่วงหลังๆตั้งแต่แกติดทีมชาติไปแข่งซีเกมเนี่ยก็มีคนสนใจเรื่องนี้กันเยอะขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ซึ่งจะมาแย้งกับความเชื่อของเราว่าวิ่งเนี่ยจะทำให้ข้อเสื่อมหลายคนใช้ตรงนี้มาเป็นข้ออ้างในการที่เราจะไม่ออกกำลังกาย ซึ่งตรงนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ คิดว่าออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญยังไงเราก็ต้องออกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าออกยังไงเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องหาความรู้และก็เตรียมตัวนะครับ ข้อต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็งเต้านมก็จะเพิ่มมากขึ้นในเพศหญิงคือพออายุมากขึ้นเราก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่ว่าสำหรับในผู้หญิงเนี่ยเป็นเรื่องของมะเร็งเต้านมครับที่จะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ช่วงวัยนี้เป็นต้นไปนะครับมีเรื่องของเหงื่อด้วยนะครับการที่ร่างกายเรามีเหงื่อเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปก็คือว่าผู้ชายเนี่ยเหงื่อจะออกน้อยลงครับแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยบางทีเหงื่อจะออกมากขึ้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของความสามารถในการย่อยโปรตีนแลคโตสเนี่ยเราจะลดลงด้วย พอความสามารถในการย่อยโปรตีนแลคโตสลดลงนะครับก็ทำให้บางคนเนี่ยดื่มนมแล้วเกิดอาการท้องเสียขึ้นมาได้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของอาการร้อนๆหนาวๆนะครับ รวมทั้ง อาจจะเป็นหวัดน้อยลงอันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับที่เป็นหวัดน้อยลงเขาอธิบายว่าที่เป็นหวัดน้อยลงเนี่ยเพราะว่าร่างกายของเราพอผ่านอายุมานานแล้วเราผ่านกันมาจนถึงจะเรียกว่าเข้าสู่ช่วงต้นของการเป็นคนวัยกลางคนแล้วนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันเราก็จะแข็งแรงขึ้นเพราะว่าเราก็เคยผ่านไวรัสต่างๆมามากมายทำให้เกิดภูมิคุ้มกันขึ้นนะครับเราก็เลยเป็นหวัดได้น้อยลงนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ชอบดื่มชอบสังสรรค์เนี่ยก็จะพบว่าตัวเองเนี่ย เมาได้ง่ายขึ้นแล้วก็เวลาแฮงก์ก็จะแฮงก์หนักขึ้นแต่ของผมเนี่ยไม่ทราบแล้วเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ดื่มมานานหลายปีแล้วตั้งแต่เริ่มหันมาออกกำลังกายนะครับก็เลยไม่ทราบว่าถ้าตอนนี้ไปดื่มมันจะเมาเร็วขึ้นหรือเปล่า <laughs> แต่ก็เป็นไปได้ครับว่าก็คงจะจริงอย่างที่เขาว่านะครับเมาง่ายแฮงก์หนักเพราะว่า ดูจากเพื่อนๆหลายคนก็เป็นแบบนั้นอีกข้อหนึ่งคือเรื่องของการกลั้นปัสสาวะครับการกลั้นปัสสาวะเนี่ยจะทำได้ยากขึ้นนะครับแล้วก็ ที่เหมือนว่าทุกคนจะเป็นคล้ายๆกันนะครับที่ผมสังเกตแล้วคือว่าจะนอนหลับได้ยากขึ้นแล้วก็ตื่นกลางดึกได้ง่ายขึ้นในตอนสมัยที่เราวัยรุ่นเนี่ยช่วงเรียนป.ตรีเนี่ยเราจะนอนง่ายมากเลยนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนหลับเมื่อไหร่ก็ได้นะครับไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่พออายุมากขึ้นก็จะหลับยากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าวัยสามสิบเนี่ยโดยเฉพาะช่วงสามสิบต้นๆเนี่ยเราสังเกตเห็นไม่ค่อยชัดหรอกครับก็รู้สึกว่าไม่ต่างจากวัยรุ่นเท่าไหร่พอสามสิบปลายๆเนี่ยถึงจะเริ่มเห็นนะครับสี่สิบเนี่ยเป็นช่วงที่เราสามารถที่จะสังเกตอาการพวกนี้ได้ชัดขึ้นว่าเราเนี่ยหลับยากแล้วก็ตื่นกลางดึกกันได้ง่ายขึ้นนะครับวันนี้ผมก็รวบรวมความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับคร่าวๆบางประการนะครับก็มีทั้งหมดยี่สิบกว่าข้อนะครับมาให้ดูกันว่าโดยรวมแล้วร่างกายของเราพอเข้าสู่วัยสี่สิบเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ลงไปแตะในเรื่องของจิตใจเลยนะครับเรื่องของจิตใจเนี่ยก็มีมากเหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่นะครับบางทีก็เราอาจจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องจิตใจมากขึ้นเพราะว่ามันก็มีผลรุนแรงไม่น้อยไปกว่าร่างกายเลยเผลอๆอาจจะมากกว่าซะด้วยแล้วก็เรื่องจิตใจเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนครับก็คือมันมีทั้งจิตใจที่เปลี่ยนแปลงไปเองตามวัยพอถึงวัยหนึ่งลักษณะความคิดจิตใจก็เป็นอย่างนี้แหละอันนี้คือเป็นไปตามธรรมชาติก็อีกแบบหนึ่งก็คือจิตใจที่เปลี่ยนไปเนื่องจากร่างกายนั้นเปลี่ยนพอร่างกายเนี่ยถดถอยหรือเปลี่ยนแปลงไปเป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่ต้องการมีผลทำให้จิตใจของเราเนี่ยเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นด้วยซึ่งตรงนี้ก็จะไม่เหมือนกันในแต่ละคนไงครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือว่าแต่ละคนมีความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายไม่เท่ากันนะครับบางคนเปลี่ยนเรื่องนี้นะครับแต่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนเรื่องนี้ร่างกายของบางอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะผมงอกแล้วแต่บางคนอาจจะยังผมไม่งอกบางคนอาจจะผมงอกมากส่วนบางคนผมงอกแค่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็เลยมีอยู่ไม่เท่ากันคราวนี้พอความเปลี่ยนแปลงมีไม่เท่ากันเนี่ย อารมณ์ความรู้สึกจิตใจที่เรามีต่อความเปลี่ยนแปลงนั้นก็ย่อมไม่เท่ากันตามไปด้วยถูกไหมครับคนที่เปลี่ยนแปลงมากแล้วก็เปลี่ยนในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการมากเนี่ยก็จะมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจมากเช่นกันอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าถึงแม้ว่าคนแต่ละคนเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเหมือนเหมือนกันก็ตามก็ไม่ได้หมายความว่าคนแต่ละคนจะมีความรู้สึกหรือทัศนคติต่อเรื่องนั้นๆเหมือนกันด้วยนะครับบางคนเขาเป็นคนคิดบวกเขาอาจจะไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรเท่าไหร่ บางคนเป็นคนคิดลบต่อให้เปลี่ยนแปลงแม้เพียงนิดเดียวเขาก็รู้สึกมากแล้วนะครับในคราวหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้แหละครับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงทางจิตใจนะครับที่เกิดขึ้นกับคนในวัยสี่สิบในส่วนของตรงนี้จะมีคนพูดถึงเท่าที่พบนะครับอาจจะยังไม่มากเท่ากับเรื่องของร่างกายเพราะว่าร่างกายเนี้ยเป็นรูปธรรมไงครับซึ่งสามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ในขณะที่เรื่องของจิตใจเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีผลกับเรามากแต่อาจจะยังสังเกตเห็นได้ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันนะครับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ ของคนในวัยสี่สิบครับแล้วกลับมาพบกันอีกครั้งใน อี พี หน้านะครับกับรายการ สี่สิบแล้วไงผมกฤต กฤตภาส สถิธานนท์ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ